ใครจะคิดว่าทหารที่สละชีวิตที่บ้านหนองจานจะเป็นหลานรักของน้าเอง ขอสดุดีพลทหารทิวตะวัน พลเยี่ยม หรือน้องทิว ลูกหลานชาวอำนาจเจริญ แม้จะเป็นทหารใหม่ แต่หัวใจกล้าหาญไม่แพ้ใคร น้องทิวเติบโตมาในครอบครัวทหาร น้าสาวที่เขารักก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดน ภาพสุดท้ายที่น้ายังจำได้ คือรอยยิ้มและความสดใสเหมือนเด็กหนุ่มทั่วไปคนหนึ่ง จนกระทั่งมีข่าวว่าหนองจานเสียสละสามนาย น้ารีบหาข้อมูลด้วยใจที่สั่น ภาวนาในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขออย่าให้เป็นทิว แต่สิ่งที่กลัวที่สุดก็กลายเป็นความจริง ชื่อที่ปรากฏ คือชื่อหลานของตัวเอง จากกันครั้งนี้ยังไม่ทันได้ร่ำลา และคงไม่มีวันได้เจอกันอีกแล้ว ครอบครัวเสียใจอย่างที่สุด แต่ก็ภูมิใจที่สุดเช่นกัน เพราะหลานชายคนนี้เลือกทำหน้าที่ลูกผู้ชาย จนทหารไทยสามารถเข้าพื้นที่บ้านหนองจานได้ แม้จะจากไปเร็วเกินไป แต่น้องทิวคือทหารกล้า คือความภูมิใจของครอบครัว และของคนไทยทั้งประเทศ ขอสดุดีทหารกล้า และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวของน้องทิวด้วยนะคะ